ຮູ້ພາຍຫຼັງຫັ້ນ นะ
กินน้ำก่อน
ก็อยาก
ย่านฮู้ภายหลัง
พี่น้องเอ้ย
แม่น
ยันเสียใจกว่านี้วะ
เสียใจกว่านี้ได้
เออ
ที่ว่าหมู่คู่ผิดหวังเด้
พ่อแพทย์เสียพ่อแพทย์
ย่านเสียใจ
อยากฟัง
อยากพังเอง
อย่าตั้ง
บ่
จุดตั้งใจ
ต่างจากพ่อแพทย์เชื่อว่า FC หลายๆท่านก็อยากฟัง รอฟังก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่เรื่องนี้มันแบบว่าเกี่ยวกับพ่อแพทย์โดยตรงเลยแม่นบ่
ไผเว้าก็เกี่ยวเบิดแหละเนาะ
โดยตรงเบิดทั้งทีมงาน
โอ้บ่ทีมงาน
ลุ่มด้วยมัน
เอาฉะนั้น
แต่ว่าค่อยเป็นมุ่งเป้าหาเจ้าเด้เนาะ
ก็มีแต่ว่าพังนำกันนั่นแหล้ว
ให้ค่อยเล่าแล้วนะ
มีหยังแก้ก็แก้นำกันถ้ามันมีปัญหาอิหยังก็ได้
แต่ว่าน่ะเรื่องน่ะมันเป็นเรื่องของบ้าโอลี่ได้เดี๋ยวนี้
โดยเราก็พร้อมสิแก้ช่วยกันนั่นแหล้วทีมงานเดียวกันเด้มีหยังก็
แมนแมน
มัน
มีหยังก็ปรึกษากันซอยกันเนาะพ่อแพทย์เนาะ
ปรึกษากัน แม่น
ในเรื่องของการที่ค่อย
ยับไปได้จังหน่อย
ซื้อลาบงัวนี่มัน
เออ เออได้
เกี่ยวกับบ้าโอลี่ได้เดี๋ยวนี้
อ๋อตกแดดแท้นี่
แล้วละอันนั้นบาดนี่
โดย
มันพอเป็นไปได้บ่เนาะคันเล่าไปแล้วอะนะ
บ่ถึงขนาดนั้น แล้วล่ะค่อยสิเล่า
คือว่าข้อยสิถามพ่อแพทย์เลย
โดยเอาสบายดีพี่น้อง
เจ้ารอพังอยู่บ่เดี๋ยวนี้บ่บอสให้เจ้ารุ่นบ่
เอาค่อยเข้าไปนั่งจุ้งให้แน่ว่าโอเล่
ก็คือ
ได้
มาลุ้นนำกันพี่น้อง
จุกท้ายนะ
ทางเบาลีและบาวอด
สบายด
เอี
ว่า
สวัสดีพ่อแพทย์
ออย่าสบายดีนะ
น้อง
สบายดีสบายดี
มานั่งก่อน
เบาลีและบาวอดว่าสิมาบอก ความลับของพ่อน้องแฝด
ความลับของน้องแผนในใส
ความลับของพ่อน้องแฝดถูกเปิดเผยบ่แนวใด
จักแล้ว
บ่แนวใดเจ้าเว้ากินนี่ฮะ
ม
ถ้าพัง
ี
ข่าวร้ายหรือข่าวดีนี่
เนาะมันก็ถ้าพังเนาะ
แม่น
จุ้งกันได้ไหม
ถูกแล้ว
เอาพี่น้องมาตามต่อกันเลย
สิให้หรือสิหัวนี่
มาเฉลยในคลิปนี้แหละพี่น้องก็คือได้เล่า เรื่องราวหลายๆเรื่อง
ค้างคาใจบ่
แมน FC ก็คือที่อยากฮู้
แม่น
เนาะเพราะว่า
อยู่มีน้ำได้บ่นี่เอ้ย
เรื่องของเรื่องว่าง่ายๆฉันนะ เตียงน้อยโพดนี่เนาะ
นั่งน้ำกันได้อยู่ดอก
ได้
ได้บ่ดีนั่งนี่ ตองไพ่นั่งนี่ มาเทิดให้เราไปกินให้เมียเรา
มา ฟังน้ำกัน
นั่งน้ำกันสี่คน
ให้ FC ฟังน้ำกัน
โดยสบายดีเด้อสบายดี
เลยเนาะ
สบายดี FC แล้วก็สบาย
สบายดี
บ่บอสแน่ใจเหรอบ่ว่าสิเล่าความลับข่อยเล่าสู่ฟังอ่ะ
ดีบาบอส สบายดีพ่อแพทย์สบายดีจาดู
เนาะในเมื่อเฮ็ดให้ FC จึงฮู้แล้วก็หลายคนจึงฮู้แล้วก็จำเป็นแล้วเนาะ
เออ
ความลับนี่เกี่ยวกับข่อยบ่หรือว่าแนวใดเอาเกี่ยวแบบ
บอก
โยกเกี่ยวกับ
โดยตรงเลย
เบิดนี่แล
กับทีม้งานนี่แหละเบิดนี่ล่ะ
ว
เกี่ยวกับทีมงานเบิดเลย
แม่นแต่ว่า
เจ้าเป็นอะไรจังเฮ็ดหน้าเครียดแท้เลยนี่ รอพังย่านนั้น มีแนวผิดพลาดบ่
คือหน้าหมาแท้ตุ
แบบว่าตั้งรับเด้เอ้ย
เฮ้ยเห็นคือหน้าหมาแท้ตุบ่
บ่ <coughs> ไผกลัวพริก
ผมมีไฟกลัวมีแต่บ่เธอชอชิ้นไว้ให้เมียเรากิน
บ่ขึ้นมาพริกเนาะ
อันนั้น
อันไหนตู้
แจ้ง FC แบบนี้เนาะในคลิปก่อนนะทางบ่บอสเอง
โดย
พอจะฟังหูตั้งเลยเนี่ย
ก็ได้ เว้าว่า สิเล่าให้ FC พี่น้องนะพัง กำลังสิเล่าแล้วบัดบอก
บ่ได้
FC ว่า
คลิปหน้า
คลิปหน้าว่ามาเป็นคลิปนี้แล้วเนาะ
<laughs> โดย
นะ เรื่องของเรื่องนะ ค่อยนะ มีงบมาซื้อลาบงัว มานี่นะ เนาะ
โดยโดย
ว้าวอยู่หั่นเนาะ
โยมัน แบบมันหนังนี่แล้วมันก็อยากสายคืนเนาะเพื่อให้เข้าใจเด้
สายคืนหน่อยหนึงบ่
อันนี้ก็คือ
เอาให้เว้าสุดเว้าดิเข้าเรื่อง
บ่ค่อยสิบอกก่อนค่อยน่ะเชื่อใจว่าบอสเนาะว่าบอสเป็นอ้ายค่อยเด้
แม่เจ้า
ค่อยเลยลงมาเล่าแล้วที่นี่นะค่อยแล้วอุ้ยมันบ่คักบ่แน่นะค่อยมาเล่าว่านี่
อ่า เออ
มาเล่าค่อยก็บ่คาดคิดได้ว่าบ่บอสสิเปิดเผยนะ
บ่ได้เปิด
ยังบ่ได้เปิด
อ้าวก็บ่ได้เปิด
แมน
แล้วเพราะว่า
ยังบ่ทันเปิดครับ
หลายคนว่าจะรู้จักว่าเนี่ย งั้นเจ้าบ่ให้เปิดคอยก็บ่เปิดเดี๋ยวนี้เอา
เดี๋ยวได้
เรื่อง
โหดบ่
สอยรอด
เดี๋ยวได้สิฮู้ซะนะ
คอยเล่าต่อแล้วบ่
เราต่อแล้วเรา
เรา
เรา
ต่อ
โต้ได้นี่ยังฮู้ได้ดิฮะ
ต่อแล้วค่อย
อ่าน
สิบ่บอกกันบ่หมู่คู่หั้นนะมีหยังสิแบบ
หลับกันไว้เนาะ
ปิดกันปิดลับกันไว้แนวนี้บ่หั้นนะ
หนูก็บอกเขาแล้ว เรื่องของเรื่องนะมานี่นะค่อยนะไปซื้อลาบงัว
เอาอีกแล้ว
เอาหลับงัวอีกเลย
เนาะ
เออ
ลาบงัวนี่ยังบ่ยาอยู่
ยังบ่ยาแซ่บแฮง
ซื้อมาแต่ชิโน่พุ่นแล้ว
จังหน่อย เจ้าว่าไปนี่จังหน่อย FT ตั้งทีมงานให้ได้
ตั้ง
ทีมงานลาบงัวได้
<laughs>
ไปละ เอามาลาบสู่พี่สู่น้องกินอิ่มนำสำราญ
แล้วเนาะ
เป็นที่เรียบร้อย
อ่า
พุงเบะพุงเบงเนี่ยเนาะ
แต่พอกินอิ่มแล้วเรามานั่งห่มส้นเย็นบ่านั่งอยู่นี่สองคนก็บ่าวโอลิ
ข่อยลงมาเล่าเจ้าเด้พ่อนนะ
บ่าวโอลิผัดมาเล่าค่อยเปิดเผยให้ค่อยฟัง
เจ้าจนอึ้งเลยวะ
อึ้งเลย
อึ้งเลย
ยันว่าคอแห้ง
ย่าน ทีมงานกับพ่อแพทย์กับตู้กำไพไอ้เทิดได้ยินเพิ่นว่านะแล้ว
อ่า
ก่อยแล้วย่างลงมาเด้เจ้าเห็นบ่ของข่อย
มากระชุบกระชิบกันบ่
เห็นอยู่อาจารย์โอ้อาจารย์ลงมา
มาเล่าให้ค่อยฟัง
อ่าๆเพิ่นว่าลงไปเล่าความลับ
อย่าบอกไผเด้อเพิ่นว่าค่อยก็บ่ได้บอกไผบาดนี้
อ่า
แล้วมาเว้าพอดีเฮ็ดให้ FC ข้องใจจากพังนะ
แล้วทีมงานบัดคุมพังบัด
ทีมงานก็ว่าจะพังน้ำอีกว่าสิบ่เล่าหั่นนะ แต่ว่าเล่าบ่เล่าก็เรื่องนี้น่ะมันเปิดเผยอยู่แล้วในมือหนา
แม่นเล่าเลยซะมื้อนี้
ในภายภาคหน้า
อ่ะขอโทษ
สุดท้ายมันก็ต้องทำหู้อยู่แล้วนะ
แม่น
จักหน่อยมันสิ
ท่านประธานที่เคารพลืมน้ำก่อนจะคอแหก
ขอบคุณ
จักหน่อยสิเสียใจได้เบิ่งฮู้ภายหลังหั้นนะ
อ่ะ กินน้ำก่อน
ก็อยาก
ยานหู้ภายหลัง
พี่น้องเอ้ย
แม่น
ยันเสียใจกว่านี้วะ
เสียใจกว่านี้ได้ ที่ว่าหมู่คู่ปิดบังเด้
โอแฮดเสียโอแฮด
ญาติเสียใจ
อยากฟังนี่
อยากพังเอง
อย่า ให้ตั้งจุดตั้งใจ
บ่ ต่างจากพ่อแพทย์เชื่อว่า FC หลายๆท่านก็อยากฟัง รอฟังก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่เรื่องนี้มันแบบว่าเกี่ยวกับพ่อแพทย์โดยตรงเลยแม่นบ่
ไผเว้าก็เกี่ยวเบิดแหละเนาะ
โดยตรงเบิดทั้งทีมงาน
โอ้ว่าทีมงาน
รุ่มรวยมัน
เอาฉะนั้นก็มีแต่ว่าพังนำกันนั่นแหล้ว
แต่ว่าข่อยมันมุ่งเป้าหาเจ้าเด้เนาะ
ให้ค่อยเล่าแล้วละ
มีหยังแก้ก็แก้นำกันถ้ามันมีปัญหาอิหยังก็ได้
แต่ว่านะเรื่องนะมันเป็นเรื่องของเบ้าโอลี่ได้เดี๋ยวนี้
โดยเราก็พร้อมสิแก้ช่วยกันนั่นแหล้วทีมงานเดียวกันเด้มีหยังก็ปรึกษา
แมนแมน มีหยัง
มัน
กัน
ก็ปรึกษากันช่วยกันเนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่น
ในเรื่องของการที่ค่อย
ยับไปได้จังหน่อย
ซื้อลาบงัวนี่มัน
เออ เออได้
เกี่ยวกับเบ้าโอลี่ได้เดี๋ยวนี้
อ๋อตกแดดแท้นี่
แล้วละอันนั้นบาดนี่
โดย
มันพอเป็นไปได้บ่เนาะคันเล่าไปแล้วอะนะ
บ่ถึงขนาดนั้น แล้วล่ะค่อยสิเล่าเปิดเผยความลับเบ้าโอลี่นี่มันสิถูกบ่หั่นนะต้องให้เบ้าโอลี่อันเป็นผู้เว้าเลยคันแบบนี้
เจ้าว่าสมควรเล่าอยู่บ่ เล่าความลับ
เทื่อค่อยเว้าไปแล้วเบ้าโอลี่สิโทษค่อยว่า เก็บความลับบ่ได้จากท่านจากที่มันสิเป็นการบ่เชื่อใจกันในภายภาคหน้า
เออ ความลับอันนี้นี่มันความลับกับทีมงาน
ก็แม่น
ก็ เราก็ควรปรึกษากันหั้นนะว่ามันมีหยังแหน่หั้นนะว่าเป็นแนวใด
อันชั้นละ
สาทางแก้ไขช่วยกันถ้าว่ามันแย่หรือว่ามันเข้าร้ายหั้นนะบ่บอส
ความลับเรื่องที่ว่าเงินบาโอดีเฮียถงขาดเดี๋ยวนี้ฮะมันลักออก
บ่ดอกบ่
คันเว้าแนว
หูเนี่ย
ขาดบ่ขาดเนาะ
นั้นล่ะ
บ่ได้ขาดบ่
แม่น
พอลูก
คือเป็น
ทางใน
แพทย์เลย
หูแหละตุ
ทางในมันนั่นอยู่
ยังข้างในยังดี
คันเว้าแนวนั้นล่ะข้อยสิบ่เล่า ข้อยสิให้เบ้าโอลิเป็นคนเล่าเจ้าตัวเพิ่นเลยมันจังบ่ผิด
อ๋อ
หมู่คู่ไอ้น้องเฮานี่แหละทีมงานเฮา
โดย
เอา
เอา
วันนั้นบ่
คันชั้นข้อยสิโอนให้เบ้าโอลิเป็นผู้เล่าเลยข้อยอย่าเล่าแล้ว
มันสิ
ข้อยสิบ่เปิดเผยให้เบ้าโอลิเป็นผู้เปิด
แบบ ว่าเจ้านี่เจ้าหน่อยเทื่อหน้าข่อยสิบ่เล่าสู่เจ้าพังแล้วเนาะ
แม่
โอ
คัน้ เจ้า
ย
ความลับ
เด้อพอลูกแพทย์
โดย
ได้บ่
ข้อยให้เบ้าโอลิเป็นผู้เปิดเผยข้อยสิบ่เปิดแล้วให้เบ้าโอลิเป็นผู้เปิดซะเพราะความลับเพิ่น
เอา ให้เจ้าโตเพิ่นเลยผู้เพิ่นเล่าสู่เจ้าฟัง อ่ะ
ในเมื่อเพิ่นก็อยู่
ข่อยรอฟังอยู่ไหนเดี๋ยวนี้ฮะข่อยรอฟังอยู่ไหนเดี๋ยวนี้ฮะ
ในเมื่อเพิ่นก็อยู่ในนี่อยู่แล้วหั่นนะ
ข้อยรอฟังใจจดใจจ่ออยู่เดี๋ยวนี้
จอ
เอาเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะ
นะ
บ่าวบอสมอมให้แล้วกันยับมาทางนี้แน่ไอ้บอสหน่อยนึง เอออ่ะสบายดีเบิด
สบายดี
FC ทั้งพ่อน้องแฝดน้อยบ่าวคำไพ่บ่าวบอสบ่าวลิเนาะสบายดี
โดยสบายดี
อันนี้ก็
คิดหนักแล้ว ที่เราบ่นี่เนาะ
ผมมีอย่างหลายพี่น้องเลย หยอกทีมงาน
เอา
น่าฟัง
อยากถามทีมงานไปดิก่อนอื่นน่ะ
ยิ่งบ่งลังงัวเนาะ
อิ่มแห้งบ่มื้อนี้ฮะ
โอ
อิ่ม้
ปรับเลยหมักซิป
แล้วล่ะ
อิ่ม
มื้อนี้เนาะข่อยสิมี แนวเว้าแนวนึงกับทีมงานน่ะ อย่าตกใจเด้อ เว้าก่อนได้อ่ะ
โดย
ตั้งใจฟังอยู่ว่าเลย
ตั้งใจฟังครั้งแน่ใจจดใจจ่อได้เนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ตั้งใจฟัง แม่น
ตั้งใจฟังใจจดใจจ่อได้พี่น้องเอ้ย
แน่ใจบ่ว่าแพทย์ว่าฟังแล้วสิบ่อึ้งนะ
บ่าวคำไพ่เด้อสิอึ้งน้ำหมู่อยู่บ่
ยังบ่ได้ฟังเลยฮะคันว่าฟังนี่บางเทื่ออึ้งเลยก็มีได้นี่ฮะ
บ่าวคำไพ่บ่าวบอสเราหำฮู้แล้ว
บ่อึ้งแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
เราอึ้งเทื่อนึงจนไปบ่เป็น
แต่ว่า ค่อยเอ้า หลังจาก
ยังแต่ข่อยก็เป็นพอเพชรเนาะ
เอาเบิ่งข่อยสิ
บอกกันไปเดี๋ยวค่อยขอเว้าก่อนหลังจากที่เห็นบ่าวบอสได้รับรู้ข่าวแล้วก็ สีหน้าก็บ่ค่อยดีหั้นนะพอน้องแพทย์ได้ยิ่งอยากรู้หั้นนะว่ามันเป็นเรื่องใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยดีบ่โอ้
สีหน้าบ่ค่อยดีใช่ปะแต่ค่อยตากแดด
หน้าก็ คือว่าหมาดว่าหยังเนาะ
สมมุติว่าบอกไปแล้วนี่พร้อมสิลุยนำกันบ่เป็นในใจ
ลุย
ลุยคันทีมงานพาลุยลุย
มื้อหน้าไปแล้วเนาะมื้อหน้าจากลุย
พร้อมสิช่วยกันบ่นะ
สอย
ผู้หนึ่งได้แนวหนึ่งผู้หนึ่งได้แนวหนึ่งนะสมมุติว่าเนาะ
ซอย
โอ
เรื่องมันเป็นแนวนี้
้ อ่า
เปิดเผยเลยบ่
เดี๋ยวมันก็จำเป็นแล้วมันเรื่องมาฮอดจุด
มา
จำเป็นแล้ว
นี้แล้ว
ฮอดสถานนี้แหละเนาะ
ไอ้เทิดมาพังน้ำกันไอ้เทิด
ไอ้เธอมันตัดสินเนาะ
เอาเถิดมาพักทางไหนเราบ่ยงนั่งอ่ะแล้วนั่งรถใช้ก็ได้
นั่งในตักไอ้กำไพนะ
นี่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  แดด
นี่
ไอ้เถิดกันต้องเกี่ยวบ่นี่
นี่หน่อยหนึง
เกี่ยวเกี่ยว
นั่งนี่มาเถิด
ไอ้เธอกับเกี่ยวครับนั่งน้ำกันนั่งน้ำกัน
นั่งนี่ก่อนนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
เออ
เอาสบายดีกล้องก่อนไอ้เถิดสบายดีสบายดี
ป๊าด กระเป๋าบอเทิดพี่น้องเอ้ย
ไปยังนะเทิด
ครับครับ มันแม่คำไพเปิดแล้วได้นี่
มีก้อนดินแห่
เปิดเลยบัดนี้ทำพังอยู่แล้วบัดนี้เอาพี่น้อง
ปากกระทุน
เรื่องมันมีอยู่วะเนาะ
เออ
ก็แบบรักว่า
เรื่องมีว่าธงประเทศแล้วขาดบ่
บ่
บ่เกี่ยวกับตัวนั้นแล้ว
บ่เกี่ยวบ่
คือว่าเมื่อคืนนี้มีคนทักหาคอย
โอ
เมื่อคืนเนี่ย
้โดย
โอ้เอาเรื่องทีมงานทางนี้ป่ะ
แม่นนี่ล่ะ มีคน เว้าเรื่องที่เฮามาซอยเคสเอ้ยใบกับไอ้เธอนี้
เอาแบบนั้น
เป็นอะไรเบานี้
แปลว่าเว้าเลยบ่
แม่นเว้าเลย
บ่เลยบ่เลย
เอามันสิบ่ผิดบ่เฮาเว้านี่ ออกกล้องออกหยัง
เอา
บ่นะพอแผ่นเราได้ฟังเนี่ยเดี๋ยวนี้
จังใดก็ ข่อย
บ่เธอได้สองเทื่อนี่แล้วเราจะพังนี่นะ
เอา
เจ้าเฮ็ดให้ข่อยรุ่นนะเดี๋ยวนี้นะ
แม่แม่น
เมื่อคืนนี้เนาะ
โดย
มีคนทักหาแล้ววะ
มีทาง FC เพิ่นทักหา
ช่วงที่เป็นข่าวไล่นะ
เพิ่นว่าจังไดนะ
เพิ่นว่า มื้ออื่นนี่สิเจาะน้ำบ่เพิ่นว่า
โอ
โอ้้
เพิ่นถามแนวนี้ก่อน
เจาะ
มื่นบ่
เริ่มแรก เพิ่นว่า ห้วยเพิ่นว่า เป็นอะไรเรื่องเจาะน้ำเจาะในว่าแน่ใจแล้วบ่นี่
โดย
แนวกิวแนวกินเด้เพิ่นว่า
โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวแม่สิให้เชิญไปซื้อลาบงัวเพิ่นว่า
เอ้ย
แต่พอมาแล้วมันบอกว่านัดหน้าบาดนี้
บ่ตันหน้า
บ่วัดชื่อว่าดิบ่วัดชื่อก่อน
โอ้
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ไปได้
เลย
ข้าวก็คือ
เอาเป็นมื้อหน้าเนาะ
เพิ่นให้เงินน่ะมาซื้อลาบงัวเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ
โอ้ยต้กใจ
เรื่อง
ยตกใจเว้ยทางนี้ฮะ
เบิดเลยพ่อแพทย์นะ
ไอ้เทิดก็จะได้กินในโอกาส
โอ้
อ่า
หน้าพู้นแล้วเนาะ
บ่เทิดก็จะได้กินอีกแล้วเนี่ยนะเนาะ
แม่ก็รอรุ่นอยู่เนาะก็คือ
รอรุ่นรอรุ่น
เรื่องนี้ก็เอาเป็นมื้อหน้าบาดนี้
แม่น
ในปุ๊บงบส่วนที่ซื้อลาบงัวเบาเลยนะ
น่าจะเป็นมือคุดห้องน้ำ
เอ
ว่านี่
บัดนี้ไหน
้ มือคุดของน้ำจัง
เนาะ
เพราะว่ามันนี่กินละเด้
แม่นแม่นแม่น
นะซ้ำนี้เองดอกบ่ได้มีอย่างมากมาย
โอ
ความลับ้บ่ได้
ความลับ
ความลับเพิ่นพี่น้อง
แปลว่า ว่าพื้นสีซอยกันก็คือลังเถื่อพอนึงเอาข้าวคั่วมาพริกผงเด้
เขาต้องเตรียมมาได้บัดนี้
นั่นแล้วค่อยว่านะให้ซอยกัน
นัดกันได้ โอ
ไปเชื่อเอาบ่แซ่บ้เนาะ
บ่แซ่บบ่
แม่น
พริก
ไปได้
กับบ่คั่ว
ข้าวคั่วเขาก็คั่วกันคัก
รู้สึกจังได
รู้สึกดีใจได้ข่อย
ลง
ดีใจอึ้งเลยข่อยนะอึ้งเลย
โล่งใจแบบนึงเลยนะ
ฮะไอ้เทิดดีใจอยู่บ่นี่
แม่น
ดีใจเลยเนาะ จะได้กินลาบงัวอีก
สิได้กินลาบงัวอีกแล้ว
กินลาบงัวอีกเนาะอ้าว
นี่แหละพี่น้องความลับกับทำนี้ดอก
แม่น
ก็คืออันท่านที่เพิ่นช่วยกับท่านผู้เก่าหั่นละคุณแม่นั้นสิริคือเก่าเพิ่นว่าอยากให้ซื้อลาบงัวมาสู่กันกินไอ้ใบไอ้เทิดแล้วก็ทีมงานกินซุ้มกัน
โดย
เบิ่งคือม่วนเบิ่งคือแซ่บนะ ก็เอาไว้ไปโทษไว้เป็นมื้อหน้าเนาะมื้อนี้
แม่น
โดย
อิ่มหนำสำราญแล้ว
จากผู้ใหญ่บ่บอดเนาะ
ทางมีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึงเนาะเพิ่นเลี้ยงมื้อนี้เนาะ
แมน
ฮู้จักชื่อเพิ่นแล้วบ่น่ะ
มันบ่มีสัญญาณนี่เพิ่นส่งมาบอกแล้วเข้าบ่ได้
โอ้อ่านบ่ได้
โอ้อ่านบ่ได้
ก็ถือว่าเพิ่นน่ะ
เพราะว่าข้อยโทร
พี่น้องเอ้ย
สัญญาณช้าพี่น้อง
แล้ว
ก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นทำฮู้อยู่แล้วเนาะเพิ่นก็เลี้ยงทีมงานเฮาก็ได้บุญคือกัน
โดย แม่น
เนาะ จังใดก็นี่ละข้าวแล้วนี่ซำนี้ละบ่มีหยังหลายดอกทีมงานเลยคันสิตกใจก็ย่าน้อิ่มโพดก็ตกใจ
โอ ดีใจเด้ข้อยว่า
ดีใจว่ะ
แม่น
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจไปถาบ่
ดีใจไม่ท่าแต่ว่ามื้อขุดห้องน้ำนี่ก็
คือว่าดีใจได้ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุน
รอให้น้ำในแล้วจั่งพากันมาขุดซื้อจกซื้อเสียมมาข้อยสิซื้อ
แม่น
น้ำก็แล้วมื้อนี้แล้วน้ำเนาะ
มาขุดแม่น
ตอนนี้ได้ 22 เมตรอะไร
บางทีมื้ออื่นนี่
น้ำน่ะ
หรือว่ามื้ออื่นเริ่มได้บ่ ลาบงัวสิต่อเนื่องบ่สิย่อยทันบ่
บ่แล้วข้อยยังบ่อยากบ่กินได้ข้อย
บ่เอาได้บ่เอาได้บ่เอาได้มื้อ
อันนี้
บ่กิน
อื่นบ่เอา
บ่าหลายมือแหน่จักมือหนึ่ง
กินหลายกินดูหลายมันบ่รอดได้ลาบงัว
มันสิเป็นโรคตับไตเนาะ
เพราะว่าเรา
กินดิบ
ต้องเริ่มขุดห้องน้ำอะนะ
เริ่มคุดก็เริ่มคุดครับว่ามือฮื้อมือฮื้อ
เอามือมุงเนาะ มือฮู้มือหยังไปเนาะ
มันอันนั้นได้
มือท่อลงท่อหยังไปก็ได้ฮะ
พอลูกแพทย์ได้ กินดูหลายเป็นโรคตับได้กินดิบนะ
แม่น
ต้องบ่ามื้อเนาะ
หรือว่าเปลี่ยนจากลาบงัวมาเป็นแบบปลาทูป่นบ่
โอ้
ป่นกบไปเทิดเป็นไดนี่เฮ็ดหยังคุบอยู่เมื่อกี้นี่
ย
ไปได้บ่ได้ตกใจบ่เว้าเลย
โล่งใจ
แบบว่าโล่งใจ
คือเห็นหน้าเศร้าๆเนาะ
โล่งใจแน่
ตอนแรกก็
ได้ยินแล้วกันนะพี่น้องเอ้ย
อุกใจบ่ตอนแรกนะ
แม่นตอนแรกนี่พอพากันมาเล่าความลับแบบ
คือนักเนาะ
ช่วงที่แบบเกี่ยวกับทีมงานแบบว่ามีข่าวร้ายอะนะ
อ๋อได้ข่าวดีนี่เอง
ข่าวไล่
ข่าวดีนี่เองโอ้ย
เย้
ว่าจะเปิดก็บ่เปิดเทื่อเนาะ
บ่าวเทิดเรายังมารุ่นน้ำกันได้นี่ เนาะบ่าวเทิดเนาะ
เป็นจังได๋ประเทศฮู้ข่าวแล้วบัดนี้ฮะ
นะ
เป็นจังได๋ฮู้ข่าวเลย
ช่างเจาะน้ำนอนข่อยไปถ่ายเอาช่างเจาะน้ำนอนก็เด้อ
โอ้ยก็ดีใจแทนเล่าแล้วเนาะ
ดีใจบ่
อ่า
ดีใจน้ำกันได้บ่เทิดเด้ย
โอ้ดีใจนำกันได
เพราะว่าเราจะได้กินลาบงัว
แล้วก็รอรุ่นอยู่เนาะว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย
แม
ใน่ที่สุดกว่าสิฮู้ก็บายไปสองคลิปเนาะ
เจ้าเดี๋ยว
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือคุณแม่นันชิลิล่ะเพิ่น
ที่จนล้นโอ้ยตายตาย อันนี้ก็
เพื่อสิฮู้อันนี้คือความลับของทีม
กราบขอโทษ
โดย
งานพี่น้องเลย
น้ำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเด้ออันนี้ก็
เนาะขอโทษทางพ่อแพทย์แต่ก็ขอโทษทาง
ต่างหยอกกันเล่นล้มกันพี่น้องไอ้แง่พ่อแพทย์เล่นคนมักหยอกกันเนาะ
FC เด้อพ่อแม่พี่น้องที่ว่า
โดย
แม่น
เฮ็ดให้เพิ่นตกใจแล้วเพิ่นก็ตกใจอีหลีนะพี่น้องขอโทษพ่อแพทย์ครับ
โดย
ไอ้คำไพ่หลายๆเด้อ
โดยขอโทษหลายๆ
บ่เป็นหยัง
ขอโทษไปแหละ
คือกันขอโทษ
พี่น้องเอ้ยเนาะเราก็มาลุ้นนำกัน
FC ทุกคนพี่น้องเลยเพราะว่า FC เพิ่นก็อาจจะรุ่นหรือว่าอาจจะอยากฟังว่า
แม่นจักนาทีแล้วบ่บอส
ความลับของทีมงานนี่มันแม่นอีหยัง
ได้แล้ว
อ่ะพี่น้องเอ้ย
นะพี่น้องเลยเนาะก็มีแต่เท่านี้แหละพี่น้องเลยก็ต้อง
ฮู้แล้วพี่น้องความลับ
พูดแล้ว
13 นาทีนะ
ฮู้ความลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้องเลย พูดความลับแล้วบัดนี้เนาะ เอาแล้วเลย
ไปได้บ่เทิดติจักบ่ โอ้ติจักน้ำหมดพี่น้องเอ้ย
เบิดหลาย
เบิดหลายพุยเติบ
มีที่หาได้
นี่แหละพี่น้องเนาะ จักผ่านในบ้านเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็ให้เพิ่น ค่าน้ำจิตน้ำใจนั่นแหละแล้วก็ซื้อน้ำมันใส่พี่น้องเอ้ย บ่เทิดกำลังไป เปิดน้ำ โอ้เบิดเลย สตาร์ทได้นี่พี่น้องเอ้ย มาแล้ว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 ฮึบ น้ำมาแล้ว โอ้ จัดป่ารถ อ๋อไวไวไวเนาะ
ถือว่าแต่ข้าเจาะน้ำมานี่มีเจ้านี่เสียงบ่ดังเนาะ
เสียงบ่ดังแล้วก็ไวนะ
แต่เจ้าบ่มบ่มบ่มทันตีชึก
แม่น
ไหนแต่เจ้านะ
แม่นบ่บอส
เจ้าก็เคยเห็นบ่
เคยเห็นข้อยก็เคยเห็นอยู่ ป๊าดโตน้องเอ้ย สิเต็มอีกแล้วเด้น่ะ นี่จักหน่อยก็ได้ปิดไว้อีก
แต่ว่ายังบ่มีเมียเธอผู้สาวเบิ่งเขามักได้เนาะยังรอเราปานนะ
เพิ่น มีเมียแล้ว
มีแล้ว
โอ้นึกว่ายังโสดอยู่เนาะ
จักปีแล้วไปเป็นอัน ชักน้ำน้ำเพิ่นนี่
2 ปีนี้แล้ว
2 ปีแล้ว
เอ้าล้นแล้ว
โอ้อาเทิดมอนนะไปใช้
ต้องห้องบอกไอ้เทิดด่วน ไอ้เทิดปิดเลย ปิดแล้วปิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ถือว่าสะดวกขนาดเนาะ
แม่น
อำนวยความสะดวกอะไรราบรื่นนะช่วย
ราบรื่นสะดวกสบาย ในการเจาะน้ำเจาะในพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่สิจบคลิปลงไปเพียงส่ำนี้พ่อน้องแฝดกะ
จบไว้ให้นั่น
โดยจังใดก็ฝากติดตามแล้วก็ไลค์ก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดในเด้อพ่อแม่พี่น้องทีมงาน
นะ
FC บัสสุขุสุขคนพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปบอกแล้วหามเตียงเข้ามาอีก มัน
ว่าบ่ม่วนนวลหูก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อน้องแฝดก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
แตกแล้วได้หาไปหามาอีกนะ เดี๋ยวทำง่ายๆนึงนะ
โอเคพี่น้องก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง